ฮาทั้งรายการสรยุทธลั่นท่าใบกอ ตั้งท้องจะให้ทำแบบนี้ คลิป เป็นคำอวยพรที่ทำฮาลั่นสุดๆเมื่อสรยุทธได้พูดอวยพรวันเกิดน้องสาวสุดที่รักอย่างใบกอ พิชยอทัน ว่าแล้วตกลงจะมีหลานเมื่อไหร่ ไม่ต้องกังวลถ้าน้องตั้งครรภ์น้องจะได้ทำงานจนถึง 9 เดือนเลย พี่จะจัดโต๊ะให้แบบต่ำๆเวลานั่งจะได้ไม่ดันท้อง ไม่อยากนึกภาพจริงๆแต่ทำกันบ้างสิ โดยโพสต์นี้ใบกอ ระบุเอเคปชานว่าขอขโมยพรวันเกิด ได้คำทวงหลานแทนค่ะ 555 ขอบคุณพี่ยุทธพี่หน่อยนะคะ รักๆค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ขีดกลางขอให้มีน้องไวๆนะคะ อยากเห็นค่า IR ขีดกลางเชียร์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 เลยค่ะ ขีดกลางพี่ยุทธไฟเขียวแล้ว ลุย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 ทีมทวงหลานบวกหนึ่ง ขีดกลางทางนี้ก็รอหลานด้วยค่า HBD